สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของการลุ้นแชมป์ของ 3 ทีมนะครับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะครับทางหงแดงแล้วก็ปืนใหญ่ยิ้มที่มุมปากเลยทีเดียว เพราะว่า ลิเวอร์พูลชนะ ปืนใหญ่ชนะ แต่แมนซิตี้สะดุดนะครับเสียไป 2 แต้มให้กับทางฝั่งของเชลซี ทางที่โอกาสเยอะแยะมากมายจริง ๆ นั่นหมายความว่าตอนนี้ซิตี้นะครับตามหลังทางลิเวอร์พูลอยู่ 4 แต้มแต่แข่งน้อยกว่า 1 เกมนะครับดังนั้น ต้องบอกเลยนะครับว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยหายใจหายคอโล่งปอดมากขึ้น ตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับ 57 อาร์เซนอล 55 และแมนเชสเตอร์ซิตี้ 53 ถ้าเก็บเกมตกค้างได้ก็ 56 นะครับถือว่าเป็นการเบียดลุ้นแชมป์ที่ สนุกและระทึกหัวใจสำหรับทั้ง 3 ทีมจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันในประเด็นนี้ฟังจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้อย่าลืมนะครับช่วยกัน support ช่องทางของอีกา Channel ด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่คู่แรกคู่เร็วกันก่อนนะครับลิเวอร์พูลนะครับบุกไปเยือนที่ลอนดอนที่สนามของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ สิ่งเดียวที่ลิเวอร์พูลต้องทำคือ 3 แต้มไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบไหนเล่นสวยไม่ได้โรยเสน่ห์แต่ผลลัพธ์คุณต้องได้ เพราะว่าเมื่อคุณได้ 3 แต้มแล้วนะครับคุณจะโยนความกดดันไปให้กับทางฝั่งของอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ทันที เกมนัดนี้ก็มีปัญหาในการจัดทัพอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีตัวเจ็บอยู่เยอะประมาณถึง 7-8 คน นะครับตัวผู้เล่นที่เลือกใช้ก็ไม่ได้สมบูรณ์ พร้อม 100% โมซาลาห์ก็มีชื่อในฐานะเป็นตัวสำรองนะครับ ก่อนเกมทางด้านของพี่หมีอลิสซงเบเกอร์ ลงเฝ้าเสาไม่ได้ก็ต้องให้ลูกหมีควีวินเคเลเฮอร์ได้ประจำการเป็นมือหนึ่งแทน เกมนัดนี้นะครับเป็นอีกเกมที่ลิเวอร์พูลนะครับออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ คู่แข่งอย่างเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเรียกได้ว่าจับทางได้เหมือนกัน เปิดโจมตีเข้าใส่ก่อนชิงหาจังหวะเข้าใส่ก่อน การต่อบอลของเบรนท์ฟอร์ดค่อนข้างน้อยนะครับแต่แม่นยำไม่มากจังหวะแต่เน้นการเข้าทำมักจะพาบอลไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นได้ แล้วแทบจะทุกจังหวะ เบรนท์ฟอร์ดนั้นก็ลำเลียงลูกบอลเนี่ยไปอยู่ ในบริเวณที่สามารถยิงประตูได้เช่นกัน แล้วนาที 30 ลิเวอร์พูลก็มาเสียเคอร์ติสโจนครับโอ้โหเจ็บ เจ็บกลางคันเล่นต่อไม่ไหว แฟนบอลลิเวอร์พูลนี่คือกุมหัวเลยแบบอะไรวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมซวยอย่างนี้ แต่ลิเวอร์พูลก็ขึ้นนำได้นะครับ ลูกนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าผมยกนิ้ว ให้กับ ความเก่งกาจและความฉลาดของดิโก้โชตา มันเป็นจังหวะที่สวนกลับมา แล้วตุ้มนะครับตุ้มทีเดียว แล้วโชตาดวลกับเรกิลอน ตรงนั้นเนี่ยถ้า ตัวรุก ดูลกลก ดู ลุกลี้ลุกลนเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้หม่งแบบนั้นก็ได้ นะครับ แต่ดิโก้โชตารอจังหวะตัวเอง ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยรอจังหวะตัวเองรอให้นูนเยสอยู่ในจังหวะที่ถูกต้องอยู่ในพื้นที่ที่ใช่ เช็คไลน์ด้วยนะครับ ก่อนที่จะหม่งสกิดไปให้กับนูนเยสได้หลุดเดี่ยว และนูนเยสหลุดไปเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนเดอะคอปหลายๆคน ไม่ได้มั่นใจนะครับกลัวว่าเฮ้ยมึงจะยิงพลาดมึงจะยิงติดมึงจะยิงออก นะฮะแต่ผลปรากฏว่า นูนเยสเล่นท่ายาก ยิงธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่มีใครจดจำเขาหรอกต้องเล่นแบบนี้โอ้โหชิปข้ามตัวในตะวันของเบรนท์ฟอร์ดได้อย่างเนียนตาเหนือชั้นมาก แน่นอนมันคือลูกยิงที่ตอกย้ำเรื่องของคุณภาพลูกยิงที่ระดับ world class ลูกยิงที่นูนเยสเองก็มีความเชื่อมั่นว่ากูทำได้ นะครับก่อนหน้านี้เขาถูกมองว่าเป็นแอนดี้แคโรลถูกมองว่าเป็นกองหน้าตัวปลอม แต่ลูกยิงลูกนี้คือฟาดกลับทุกคำวิจารณ์นะครับ พอขึ้นนำปุ๊บเนี่ย ความกดดันมันก็ หายไป แต่โชต้าเจ็บ ช็อตนั้นคือต้องบอกว่า ค่อนข้างสวย นะครับเสียเคอร์ติสโจนมาเสียโชต้า แล้วช่วงพักครึ่งนูนเยส ไม่ได้เล่นต่อนะครับหลังจากจบเกมเจนคอปบอกว่านูนเยส รู้สึกแปลกๆก็เลยชิงเปลี่ยนตัวออกก่อนนะครับมันถือว่า หายไป3คน แต่หลังจากที่ลิเวอร์พูลได้ประตูที่2ลิเวอร์พูลเล่นสบายทันที แล้วเบรนท์ฟอร์ดดูเหมือนช็อตไปเลยครับ พอลิเวอร์พูลได้นำห่างนะครับลิเวอร์พูลก็เริ่มครองบอลแล้วก็ปิดเกมได้ เบรนท์ฟอร์ดพยายามแล้วนะครับพยายามที่จะฉวยโอกาสที่ไล่ตีตื้น จาก 1-3 มันก็ชั้นชิดมากขึ้นแต่เขาทำอะไรไม่ได้เลย ก็ต้องบอกว่าแนวรับของลิเวอร์พูลถือว่าใช้ได้ครับแนวรับใช้ได้คือวินเคเลเฮอร์มีเซฟลูกยากแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับสิ่งที่ผมชอบที่สุดเนี่ยคือเกมแดนกลาง การที่หงแดงนะครับมีวาตารุเอนโดมายืนปักหลักในฐานะกองกลางตัวรับ นั่นหมายความว่าหงแดงนะครับสามารถใช้คุณประโยชน์จากตัวของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าเดอะคอปเนี่ย ตั้งแต่แรกเริ่มเลยที่อเล็กซิสเนี่ยย้ายเข้ามา เดอะคอปคาดหวังให้อเล็กซิสเป็นมิดฟิลด์หมายเลข 8 มิดฟิลด์ box to box ที่จะต้องมีส่วนร่วมในเกมรุกกับทีมใช่ไหมครับ แล้วการที่ทำให้อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นั้นมีอิสระเสรีในการลำเลียงบอลในการขึ้นบอลมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย เขาก็สามารถที่จะสอดตัวเองเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่อันตรายได้บ่อยมาก และการจบสกอร์ของเขาก็เต็มไปด้วยเทคนิคและก็ความคลาสสิกนะครับเห็นไหมฮะเมื่อเขาได้อยู่ใกล้ในเขตโซนพื้นที่อันตรายของฝั่งคู่แข่งเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำได้เหมือนตอนที่เขาอยู่กับทางไบรตันและ ตอนที่รับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินา นอกจากเกมรุกที่ทำได้ดีแล้วนะครับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ยังไม่ลืมบทบาทหน้าที่รับผิดชอบเดิมๆอย่างการเล่นเกมรับเรียกได้ว่าทั้งเกมรุกเกมรับเขาทำได้ดีมากๆสำหรับดาวเตะแชมป์โลกกลมกล่อมมาก ดังนั้นนี่คือจุดสำคัญมากๆที่ทำให้เกมแดนกลางของลิเวอร์พูลแข็งแกร่ง นับตั้งแต่ที่วาตารุเอนโดกลับมาประจำการในฐานะมิดฟิลด์ตัวรับ นะครับ จุดหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือการกลับมาของโมซาลาห์แน่นอนครับพอเขาถูกเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ย เขาก็สามารถสร้าง Impact ให้กับทีมได้ นะครับสร้าง Impact กับทีมได้ทันทีจู่โจมคุกคามโจมตีแนวรับของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเจาะก่อนจบด้วยการแอสซิสต์1แล้วก็ยิงประตูได้อีก1นะครับ แล้วแน่นอนครับเขากลับมาครั้งนี้เขาดูมีชีวิตชีวาดูสดใสดูซาบซ่ามากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยอาจเป็นเพราะว่าการที่เขาไปรับใช้ทีมชาติ1เดือนแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นแบบเต็มกรำศึกหนักขนาดนั้นเจ็บแล้วก็พักฟื้นมันได้เหมือนกับว่าเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ไปในตัวนะครับก็เลยทำให้โมซาลาห์ดูสดใส ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับแต่มันน่าเสียดายตรงที่ว่าพอโมซาลาห์กลับมาเนี่ยดิโก้โชต้าหายไปไงพอดิโก้โชต้าหายไปแน่นอนสิ่งที่จะขาดหายคือประโยชน์จากโชต้าไม่ว่าจะเป็นการสร้างจังหวะการหาพื้นที่กดดันแนวรับรวมไปถึงการจบสกอร์ยอดเยี่ยมและการเล่น pressing ที่ดี ไม่รู้ว่าต้องพักอยู่นานเท่าไหร่นะครับแต่การขาดหายไปแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องดีแน่สำหรับทางฝั่งของลิเวอร์พูลและยิ่งเคอร์ติสโจนเจ็บโชต้าเจ็บ นูเยสไม่รู้หัวรู้ก้อยนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าแฟนเดอะคอปเนี่ย ชนะก็จริงแต่มันดูเจ็บจี๊ดอยู่ลึกๆเหมือนกันดูเหมือนมันไม่ค่อย happy เท่าไหร่แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำให้ได้ ก็คือการเก็บ3คะแนนการเก็บผลลัพธ์ที่ดีให้ได้ นะครับไม่ต้องหวังอะไรเลยเพราะตอนนี้คือต้องเดินหน้าอย่างเดียวอย่าไปมองหันหลังกลับนะชนะในทุกๆเกมที่เหลืออยู่รวมถึงในวันที่10มีนาคมที่เจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ ทีนี้จบคู่แรกไปดูคู่4ทุ่ม คู่4 ทุ่มเนี่ยคืออาร์เซนอลออกไปเยือนเบอร์ลี่นะครับแน่นอนก่อนเกมเนี่ยใครต่อใครก็มองอาร์เซนอลเหนือกว่าเยอะ เพราะว่าเบอร์ลี่นี่คือแบบจริงๆคือบอลเบามากนะครับไม่น่าจะมีอะไรซึ่งผมก็คิดแบบนั้น แต่ที่น่าเหลือเชื่อคืออาร์เซนอลยิงเยอะเกินไปครับ <laughs> ยิงเยอะกว่าที่คาดเอาไว้ตอนแรกผมมองว่าน่าจะเป็นประมาณสัก 3-0 ประมาณนี้นะแต่กลับกลายเป็นว่าอาร์เซนอลล่อเป้าไปถึง5 เม็ดนะครับทุกคน แล้ว2เกมล่าสุดที่อาร์เซนอลเจอกับคู่แข่งนะเจอเบอร์ลี่เจอเวสต์แฮม ยิงประตูหลังของคู่แข่งไส้แตกนะครับ11 เม็ดฮะโอ้โหเราสร้างโอกาสได้เยอะมากครับ ที่น่าสนใจคืออะไรไหมครับ เจอเวสต์แฮมเจอเบอร์ลี่เฮ้ยสีเสื้อเหมือนกัน นะฮะสีเสื้อเหมือนกันดูเหมือนว่าจะถูกโฉลกสีเสื้อนี้นัดต่อไปถ้าเจอแอสตันวิลล่านี่บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับ2นัดหลังสุด11ประตู5เกมหลังสุด21ประตูอย่างที่ผมบอกครับอาร์เซนอลกลับมาจากแคมป์ดูไบไม่เหมือนเดิม ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไปเรียนรู้กับความผิดพลาด แก้ไขในส่วนต่างๆที่มันผิดพลาดที่ผ่านมามันผิดเพี้ยนทั้งในแง่ของแท็กติกทั้งในเรื่องของการกำหนดบทบาทตัวผู้เล่นทั้งในเรื่องของการวางตำแหน่งตัวผู้เล่นทั้งในเรื่องของการจังหวะเข้าทำอะไรต่างๆนานาบริเวณริมเส้นตรงกลางเนี่ยคือเรียกได้ว่าอาร์เตต้ากับทีมงานเก็บทุกเม็ดนะครับคือเกมเจอกับเบอร์ลี่เนี่ยโอเค อาร์เซนอลเนี่ยคุณภาพต่างๆทุกสิ่งอย่างที่เป็นฟุตบอล ดูเหนือกว่าเบอร์ลี่ก็จริงนะครับ แต่ถ้ามองในรายละเอียดลึกๆไปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอาร์เซนอลเก็บรายละเอียดทุกเม็ดจริงๆอย่างเช่นในลูกสุดท้ายจังหวะการทุ่มให้กับคายฮาวเวสเนี่ยเห็นไหมครับว่าเบอร์ลี่ยังไม่ทันตั้งตัวยังไม่ทันตื่นตัวเลยแต่อาร์เซนอล active ตลอดเวลา อาร์เซนอลต้องการที่จะเอาประตูให้มากที่สุดเพราะไม่แน่ ผลต่างประตูได้เสีย ของอาร์เซนอล อาจจะเป็นตัวกำหนดชี้วัดอะไรบางอย่างก็ได้ในบั้นปลาย ดังนั้น ทุกประตูล้ำค่าและมีความหมายนะครับอาร์เซนอลก็เลยเล่นแบบละเอียดยิบและมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ในช่วงที่เขากลับมาจากแคมป์ดูไบ นะครับสิ่งหนึ่งที่อาร์เซนอลมีตอนนี้ณเวลานี้นะครับคือความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันเห็นไหมครับว่าภาษากาย body language ของนักเตะอาร์เซนอลเนี่ยดูดีมากนะครับทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งในแง่ของเกมรับในแง่ของเกมรุกเกมรุกก็สลับกันไปสลับกันมาช่วยสอดประสานในทุกพื้นที่ของสนามไม่มีใครอยู่ตำแหน่งนั้นตายตัวนะครับแล้วก็ช่วยผลักดันเพื่อนร่วมทีมที่ว่างอยู่ตรงนั้นนะครับมันก็เลยทำให้เราได้เห็นว่าอาร์เซนอลสามารถทำประตูได้ทุกมิติและก็ได้ทุกรูปแบบเกมแดนกลางก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับในขณะที่เกมแนวรับเนี่ยคู่เซนเตอร์ก็ไม่พลาดนะครับการที่คู่เซนเตอร์เนี่ยมีทั้งวิลเลียมซาลิบากับกาเบรียลมากันเยสก็ต้องถือว่าเป็นอีกจุดแข็งสำคัญมันเป็นจุดที่อาร์เซนอลขาดนะครับจากในซีซั่นก่อนที่ แรงดีแต่เหี่ยวปลายเพราะ วิลเลียมซาลิบาหายไปพอหายไปปุ๊บไปทันทีแต่พอวิลเลียมซาลิบากับกาเบรียลมากัลเญสอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็เลยทำให้อาร์เซนอลแข็งแกร่งในทุกภาคส่วนของสนามแดน3แดน2และแดนหน้า นะครับแดน3คือเกมรับ ที่ไม่เสียประตูง่ายๆ กองกลางกองหน้ารวมไปถึงในช่วงเวลาที่ผ่านมา5เกมหลังสุดที่ผ่านมา ทุกประตูของอาร์เซนอลมันมาจากทุกภาคพื้น นะครับภาคพื้น เกมริมเส้นตรงกลาง ทะลุ เข้าสู่เขตโทษโดนเตะตัดขาได้จุดโทษ ยังมีลูกของ set piece set play ที่เติมเข้ามานะครับลูกทุ่มที่พยายามทุ่มเร็วเพื่อจะให้ทีมตัวเองได้เปรียบ อาร์เซนอลทำได้ดีมากครับตอนนี้ซึ่งแน่นอนครับต้องชม การทำงานของมิเคลอาร์เตต้าแล้วก็สตาฟโค้ชรวมถึงตัวนักเตะที่ตอบโจทย์ในเนื้องานของโค้ชได้เป็นอย่างดีมาเลยทำให้ตอนนี้อาร์เซนอลเตะเข้ากับลิเวอร์พูล ตามหลังแค่2คะแนนยังเกาะกลุ่มหัวตารางไปได้เรื่อยๆนะครับ ลิเวอร์พูลชนะ อาร์เซนอลชนะ แต่แมนซิตี้ไม่ชนะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทั้งหงส์และปืน มีรอยยิ้มที่มุมปากครับ ในที่สุดนะครับเชลซีก็ทำแสบสันให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับด้วยการหยุดสถิติของทริปเปิลแชมป์จากซีซั่นที่แล้วเอาไว้แค่ 11 เกมทุกรายการ ผลเสมอ 1-1 ที่เอทิฮัดสเตเดียม ส่งผลให้ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลได้เปรียบแชมป์เก่าอย่างชัดเจน ในแง่ของการลุ้นแชมป์ เพราะว่านั่นหมายความว่าทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาหมดสิทธิ์ในการขึ้นไปนั่งบนจ่าฝูงยึดหัวหาดเป็นเบอร์หนึ่งนะครับต่อให้มีเกมตุนอยู่ 1 เกมก็ตามทีเพราะว่าตามหลังอยู่ 4 ตอนนี้ลิเวอร์พูลสามารถกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้ ส่วนแมนซิตี้นะครับต้องแช่งชักหักกระดูก พวกบรรดาทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันให้สะดุดแต่ตัวเองต้องไม่สะดุดอีกแล้ว มีนักข่าวถามนะครับหลังจากจบเกมเนี่ยถามว่าตอนนี้คุณไม่สามารถที่จะไปอยู่บน เบอร์หนึ่งได้แล้วเนี่ยเพราะว่าคุณสะดุดในเกมนั้นนี้คุณจะว่ายังไง เป๊ปก็ยอมรับว่ามันผิดพลาดเองเขามองว่าเกมนัดเนี่ยแมนซิตี้ทำได้ดีแล้วนะครับการสร้างโอกาสอะไรต่างๆนานาคือทำได้ดีกว่าเชลซีอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแต่ว่าลูกโหม่งของเออร์ลิง บรอลฮาแลนด์ลูกยิงของนักเตะหลายๆคนมันไม่ตรงกรอบมันไม่เป็นประตูเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่เขาทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเขาจะพยายามที่ผ่านมาเขาพยายามแล้วมันทำได้ ซึ่งเขาต้องรอ ให้ช่วงณเวลานั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่ผมบอกครับ นี่คือเกมที่มันสะท้อนเห็นถึงว่าเฮ้ย แมนซิตี้ก็สะดุดเป็นนี่หว่า วันใดวันหนึ่งพวกเขาอาจจะเจอเกมลักษณะแบบนี้คือสร้างโอกาสได้นะครับแต่ยิงประตูไม่ได้ ยิงประตูได้ไม่มากพอ เหมือนในเกมนัดนี้นะครับยอดดาวซัลโวของเออร์ลิง บรอต ฮาแลนด์ที่เกมก่อนเจอกับเอเวอร์ตันทำได้ดีแต่เกมนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้น มีสถิติที่ไม่น่าจดจำ ก็คือดาวยิงชาวนอร์เวย์นะครับมีสถิติในการเช็คบิลคู่แข่งอย่างเชลซีได้ถึง9ครั้งนะฮะในเกมนัดนี้ แต่ส่งบอลเข้าประตูไม่สำเร็จเลยแม้แต่ลูกเดียว มันเป็นการยิงทิ้งขว้างมากที่สุด นับตั้งแต่ที่เขาลงบู๊ให้กับแมนซิตี้ในทุกรายการโอ้โหแฟนแมนซิตี้คือเซ็งมากเพราะว่านี่เกมที่สร้างโอกาสได้เยอะมากแต่ทำไม่ได้ ผลเสมอแบบนี้นะครับอาจจะยังไม่ได้ชี้วัดใดๆมากมายขนาดนั้นแต่มันส่งผลต่อความมั่นใจ ให้กับทางฝั่งลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลในการลุ้นแชมป์ครั้งนี้ครับ ส่วนคุณล่ะครับ The Kop Gunners และ Citizen คิดว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับฟังจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรเราเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ